มาแล้วครับพี่น้อง แต้มเลขของรอบเช้าครับผม นู่น นางเห็นตะตูดอยู่นู่น โอ้ ในที่สุดก็มาสักทีครับผม ไปเดี๋ยวเอาก่อนครับ สวัสดีครับนางรองพอได้เรียมพบกับผมโทนสายเสียบครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้พาพี่น้องมาหาดักบ่วงครับ มาที่อำเภอประโคนชัย มาหาบ่าวแม็กอีกแล้วครับ บ่าวแม็กพาเลาะหรือว่า บ่าวแม็กอีสานบ้านนา Channel ครับผม ตอนนี้ก็ บ่าวแม็กก็กำลังใส่ครับ
สวัสดีครับผม พามาใส่บ่วงหนูวันนี้
ครับ
ไม่รู้จะคือไหมดอกเด้อ <laughs> ขาวจั๊วะเลยฝั่งนี้ฝั่งผม
<laughs> กาวเจือใช่ไหม
ใช่
โอ้
ก็ใส่มาจากฝั่งนู้นน่ะ เดินมาเดินมาเดินมา มาเจออู้ ขาวแผ่นเลย ฝั่งนี้มีไหม
มี <laughs> เหมือนกัน
มีเหมือนกัน โอ้ ใส่แต่รอยเก่าเขาดินี่
นี่ก็ ใช่ซ้ำกากเขาอย่างเดียวเลย
นี่
ใช่ พี่ก็ลอยซ้ำกากเขามาทั้งนั้นเลยโอ้โหสุดยอด แล้วเหมือนจะลอยใส่ไม่นานด้วยนะ
ใช่ครับรอยน่าจะวันสองวันนี่แหละ
ใช่ วันนี้เรามีทีมงานมาจะกี่คนครับป้าแม็ก
วันนี้มีน้องบอลแล้วก็ บ่าวฟิล์มไม่รู้จะตามมาหรือเปล่า
ใช่ไหม
ครับเห็นว่าจะมาอยู่
ว่าจะมา
ครับบ่าวฟิล์ม
ครับ
แล้วก็พานต้นนี่พานต้นมา
พันต้นน่าจะมาตอนเย็นๆ
ก็ประมาณ 5 คนเนาะ
ครับ 5 คนครับ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวยังไงขออนุญาตใส่ต่อครับพี่น้อง
ครับผมเจอกันตอนเย็นครับ
เดี๋ยว เจอกันตอนเย็นรอบเรายามเลยครับผม
ครับผม
นี่ ตรงนี้รอยอย่างดีเลยครับ แต่ว่ารอยเขาดักไปแล้ว รอยหมายเขาครับ เดี๋ยวดักกันไว้ดูครับผม โอ้นี่ไง รอยบ่วงเขา รอยหักครับ ดูรอยตีนครับพี่น้อง นี่ มันออกหากินครับ โอ้เนาะ แต่ว่ายังไม่เห็นรูยังไม่เห็นขุยครับผม ลักษณะแบบนี้ก็ใส่ไม่เป็นเลยครับ ถ้าวิ่งแบบนี้ เดี๋ยวลองหาดูครับผม ใส่กันครับ นี่ครับ รอยทางมันไล่ลงมาครับ นี่รอยวิ่งลงมานี่ น่าจะมาลอดอยู่ช่องนี้ครับ แล้วก็เข้ามา บริเวณ นี่แหละป่าซังแถวนี้แหละครับ เดี๋ยวใส่ทิ้งไว้ตรงนี้ เผื่อๆครับผม ครับผม ตอนนี้ก็ได้เวลาออกยามบ่วงกันแล้วครับพี่น้อง ก็เกือบจะทุ่มแล้วครับผม ไป เดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับ รอบแรกเราจะมีตัวไหม อ้าว บ่วงหายครับผม บ่วงหายพี่น้อง ไปทางไหนล่ะ อ้าว ฮะ มีสะท้อนแสงครับ มีสะท้อนแสงมีสะท้อนแสง โอ้ มาแล้วครับพี่น้อง นั่น เห็นแต่ดำจุดกูดอยู่นะ เอาเดี๋ยวผมเอาก่อนครับผม พันอุ้มลุ่มอยู่นะ เอาอีกแล้วครับพี่น้อง นี่ มีคันเขย่าครับผม โอ้มีตัวครับมีตัวคันนี่ เอาก่อนเอาก่อน ใส่นี่ใส่กระดูกอ่อนครับ มันหมานครับ2 แต้มละ ไปลุ้นกันต่อครับผม โอ้พี่น้องนู่น ลักบ่วงลมอยู่นั่นครับ เห็นแต่ขยับครับ เป็นไง น่าจะเม็บไหมเรา ไปไปไปพี่น้องเอาก่อนครับผม เรียบร้อยอีกแต้มหนึ่งครับผม เอา ขันบ่วงลมอีกแล้วครับพี่น้อง ลากมาแต่ทางไหนแล้วนี่ โอ้ นี่แหละครับหมาย แต้มที่4ของเราแล้วครับ มาถึงที่พักแล้วครับทีมงานเราอีกหนึ่งท่านครับผม
สวัสดีครับ
พานบอลครับมา พานบอลเก็บมาจากแต้มไหมครับ
ยังครับ
ยัง แล้วก็พานแม็ก
ครับผมสวัสดีครับ
ได้มาจากแต้มแล้วครับ
หนึ่งครับ
หนึ่งแต้มโอ้โห
ครับ ใหญ่ๆนะ
ใหญ่ๆด้วย
ครับ
ไอ้ยะ โอ้
รุ่นกระดูกกรอบ
โอ้ นู่นครับพี่น้อง
โอ้
ผมก็ได้มา5ตัวสำหรับรอบเราพยายามรอบแรกนะครับเราหากับข้าวแล้วครับพูดง่ายๆนะพระเอกเราก็ใส่เสร็จแล้วครับ เห็นว่าใส่ได้ไม่เท่าไรเนาะ ไปชนกับ
อย่าว่าใส่เซ็ตเลยครับ หยุดใส่แล้ว
อยู่ใส่แหละ ไปชนกับพวกพานคือกันใช่ไหม
ทีมงานอื่นครับ
อ๋อทีมงานอื่นอ่ะครับพี่น้องเดี๋ยวทำกับคงกับข้าวกันครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับพี่น้อง เมนูอ่อมหนูพานต้นครับผม ว้าว ไม่ธรรมดาครับ ดูพี่น้องวันนี้เรา กินข้าวใต้แสงเดือน เดือนหงายครับผมวันนี้ครึ่งดวงเลย กระเทือนก็เอาตอนไปกินแต่เองซะต้นนี้ เทมาแต่น้ำมันเนี่ย
มันไม่ลงวะ
ว้าวพี่น้อง หมอคักๆเลยครับนี่ ไม่ใช่ไก่เลยครับหนูหนูหนู หอมลุ่มเลยครับ เด้อพี่น้องกินข้าวด้วยกันครับแซ่บๆน้ำกัน
เอาเลย
มา ว้ายหนาวๆก็สุดร้อนๆ พี่น้อง อร่อยมอรองคือเก่า
อะไรหมดรวง
ของมึง
จวด ลองแม็กลอง
สุดหอนครับผมพี่น้อง นี่ครับ
เด็ดครับ
เห็นไหม
สุดยอดครับ
เนี่ย
โอ้สุดยอดเลยครับ ฝากท้องครับผลงานพันโทนครับ
ว้า
โดยเชฟต้น
นี่พี่น้องชอนหมาน
ตาได้หน่อยชอบเนาะ
ซื้อต่อได้ไหมนี่ตอนนี้
ผมได้โตมับ ตับมัน
โตมับ
ตัน ครับ
ปล่อยผ่านเถอะ นี่ครับ รุ่นกระดูกกรอบครับพี่น้องออมครับวันนี้ ลองมึงครับพี่น้อง
น้ำแซ่บ หนาวหนาวอย่างนี้สุดร้อน
เนาะ
สุดยอดเลย
ว้า ดีก็นอนกอดเมียอยู่ดีเนาะ
เกือบตามแล้ว
กลับไปไม่รับประกันชีวิตเลย
ปกติก็ไม่ค่อยได้กอดหรอก <laughs> ลูกนอนกันเนี่ย
จบแล้ว ไม่ได้ได้อย่างงี้ต้องไปเรียนใหม่ได้อย่างงี้ ต้องไปเรียนใหม่ได้แต่มีลูกนอนกันนี่ ทำยังไงครับพี่น้อง เอานี่ครับ
อยู่ตอนนั้น
แซ่บหลาย ผู้ได้ผ่านมานี่ถือว่า รถครับ สุดยอด ผมชอบรสนี้
มันต้นเลิกเป็นพานซะไป
เชฟ
หาเป็นเชฟซะไป
คลิปมันจะไม่ยาวนะ
เด็ดจริง
ยิ่งจะซับมุนยิ่งจะเสียบ
อ้อมนี่นะครับ
วันนี้เราซับตอนแล้ววันหลังเราซับมุนก็ได้เลย ว่าไงเจ็บ
ซับกันไปเนาะ
แน่ ไอ้ได้มันได้คนทำไม่มีปัญหาเลยคนหาหนูอย่าหาได้ไหม
ระดับพานแล้ว
ใส่บ่วงขอฝากท้องนะครับ แต่ถ้ายิงเนี่ย เดี๋ยวผมหาให้ เสียบหลาย
ปีนี้พี่ยังไม่ได้กินหนูย่างจักตัวเลยนี่
ผมกินจนแบ่งแล้ว
มันไม่ได้หลายเพราะจะย่างเล็กดีนะ
นี่ก็เพิ่งหาหนูรอบที่สองแล้ววะ
รอบสอง
ไม่อยาก เดี๋ยวรอช่วงหนูรวมครับเพราะว่า หนูมันยังไม่รวม ที่หากินยังเยอะอยู่
มันไปทั่ว
เขาเพิ่งครับเขาเพิ่งเกี่ยวเสร็จ
ต้นทำอะไรวะทำหนูนี่
ทำหนูครับ คนทำหนู
ต้นไม่ได้มาจากตัว
ได้มาเห็นว่าได้ตะพานเนี่ยสี่ตัวเลย
สี่ตัวนี่
ครับ
บอลได้มาสองตัว
ครับ
ตัวใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่อ่ะ รุ่นกระดูกกรอบครับ
ดูกระดูกเก่าอีกแล้ว
ครับ <laughs>
โอ้ยหนาวเว้ย
ข่างแรงจนเนาะ
ข้างเลง
ดีๆได้โรไม้ช่วยนะ
สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง ได้เวลาไปรุ่นบ่วงแล้วครับรอบเช้า รอบยามก็ไม่มีจักตัวครับผม ตอนแรกว่าจะออกไปยามรอบดึกอีกครับ อากาศมันหนาว พอถูกไฟจักหน่อยก็เลยโอ้ออกไม่ไหวครับ นอนยาวเลย ไปเดี๋ยวไปรุ่นกันครับ มีตัวมีเต็มไหมรอบเช้าครับผม มาแล้วครับพี่น้อง เต็มเลขของรอบเช้าครับผม นู่น นางเห็นตะตูดอยู่นู่น โอ้ ในที่สุดก็มาสักทีครับผม ไปเดี๋ยวเอาก่อนครับ เต็มเลขของรอบเช้าครับ หัวก็มีนม้วนเลยครับพี่น้อง ไปลุ้นกันต่อครับผม แม่ ใส่พิษช่องอีกแล้วครับ ช่องนี้ก็มีวิ่ง ใส่ช่องนี้ไว้ มีต่ำอยู่ครับ แต่บ่วงไม่รูด ช่องนี้ก็เงียบปิด โอ้ เขาใส่ไปกินหมดแล้วบ่ทางนี้ ไปกู้ต่อครับผม บ่าวแม็กครับพี่น้อง ไม่รู้หมานไม่หมานครับแม็กหมานไหม ไอพี่จักนิดเลย โอ้โห <laughs> เช้าแล้วครับพี่น้องตะวันขึ้นแล้วนู่น พานต้นก็เก็บขาง เป็นไงพาน
ไม่เห็นเลย
ยังไม่เห็นเลย โอ้จะเห็นเต็มเดียวบ่ ไปลุ้นกันต่อครับผม ใส่ยาวไปนี่แหละครับนี่ ตามคะนานี่ไปนู่นสุดนู่น ครับตอนนี้ก็เก็บบ่วงมาหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ถือว่า พอได้ตัวได้เต็มได้รุ่นกันมันๆเลยบ่าวแม็กเก็บมา3หางคักๆเลยครับนอนแอดแลดอยู่นู่น แล้วก็ บอลได้มากี่ตัวครับ
สองตัวครับเมื่อคืนครับ
อ๋อ2ตัวแต่เมื่อคืนเนาะ
ครับ
เห็นว่ารอบเช้ามีรอยกัดด้วยนี่
แล้วก็
กัดขาด วงดีขาด
<laughs> เบิ่งดีขาด
ลิ
พันต้นได้มากี่เต็มครับ
5 ตัว
5รอบคืน4รอบเช้า2โอ้โหพี่น้อง เฮ้ย
เช้านึง
<laughs> รอบเช้าหนึ่งโอ้ขออภัยพี่น้อง ซึ่งพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วผม <laughs> วันนี้ก็เป็นช่วงสุดท้ายครับยังไงก็ต้องขอบคุณบ่าวแม็ก
ครับผม
พาเลาะนะครับหรือว่าบ่าวแม็ก
อีสานบ้านนา Channel
อีสานบ้านนา Channel นะครับ
แอปแดงครับ
ก็ฝากพี่น้องกด ติดตามทุกช่องเลยนะครับเป็นกำลังแรงใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ รวมถึง ท้องไร่ไปนาพาเพลินนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมโทนสายเสียบก็คงจะต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้แหละครับเดี๋ยวยังไงเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ ไปแม็กบอล
ไป
เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเจอกันคลิปหน้าครับ
ครับผมเจอคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ